สวัสดีครับยามเช้า ชีวิต คนทำงานงานจ้างครับ ต้องแหกขี้ตาตื่นมาได้ยินเสียงไก่ขันตื่นจากบ้านออกมาแล้วครับ หน้าล้าง หรือไม่ล้างฟันแปรงไม่แปรงลืมตาปุ๊บต้องนึกถึงช้างครับ นะครับ นี่คือชีวิตคนเลี้ยงช้าง หัวจิตหัวใจของคนเลี้ยงช้างอย่างแท้จริงครับ ตื่นมาถึงปุ๊บแหกขี้ตาตื่น อันดับแรกเลยช้างก่อนครับ พอช้างลำปลาพวกปลา ไม่รู้ จะลุดคาดไปกินก้องชาวบ้านไหมมีปัญหาไหมพอได้เห็นช้างมาได้เห็นช้างแล้วก็ อุ่นอกอุ่นใจครับ พอล้างจานมาก็แก้ช้างครับแก้ช้าง ทำงานครับ
อย่างนั้นแล้วเมียมันอยู่ในตี
เออเมียเมียช้างมัน เมียอยู่บ้านพูดได้แรงได้ไม่ปลื้อ แต่ช้างนี่ครับ นี่พูดจริงๆนะไม่ใช่ว่าแรงลึงปนุนปนี้คนบางคนน่ะราคาช้างครับแต่งแต่งแต่งช้างครับไอ้ซื้อช้างครับแต่งเมียช้างแพงว่าบางนี้ตัวสามล้านนั่น <laughs> พูดเล่นๆกันนะครับคำๆเหมือนกันครับไม่ซีเรียสนะครับ <coughs> แล้วก็การทำงานไม้ครับ ล้างว่าเช้าว่ารุ้งครับขนตั้งไว้ครับ หัวเช้าว่ารุ้งล้างหัวเช้ามืดครับ ใส่ที่ล้างหัวเช้ามืดเพราะอะไรครับรู้ไหมครับ ช้างไม่ร้อนครับ นะครับ ตีเก้าตีสิบตีสิบกว่าๆก็พักช้างนะครับการทำงานจริงๆของคนโบราณครับ ตอนเที่ยงคนก็ได้นอนได้พักช้างก็ได้ปล่อยกินหญ้าตามร่องห้วยร่องหุบแบบนี้ครับ นะครับแต่ตอนนี้นั่นคือสมัยใหม่ เฮ้ยบางสิ่งบางอย่างมันก็เริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับ นะครับบางบางทีบาง บางเจ้าเรื่องของผมบางชุดจุดที่ผ่านมา ตีสิบตีสิบเอ็ดครับกว่าจะได้เกช้างมาลากไม้ลากผ้าเถียงกันครับ นะครับ โอ้ยอยากเข้ามาแกแดงมึง โอ้ย ละตีเก้าครึ่งตีสิบ ช้างอยู่บนเนินผู้อยู่บนจอมควรกว่าจะลงมาถึงครับละเถียงครับ ช้างมันก็โซมมันก็พร้อมเร็วครับช้างทำงานไม่เข้าใจไม่ต้องอยู่ที่การวางแผนครับโอ้ย บางบางบางคนนะครับ สมมุติว่าเป็นมุมนี้นะครับมุมนี้ มุมนี้ก็หลักตอนที่ว่าตะวันเริ่มตกดินเพราะว่าไม่มี ร่มไม้กำบังครับ ลาตอนเย็นๆลาตอนเช้ามุมโล่งๆครับแต่ว่าถ้าตอนเที่ยงโน้นไปเปิดอีกมุมนึงครับที่ว่ามีร่มร่มไม้ครับให้ช้างนั้นไม่ร้อนครับ นะครับ เพราะงั้นไม่ใช่ว่าซักแต่ลากกันครับวิถีชีวิตช้างใต้เป็นอะไรที่ว่า ค่อนข้างจะยากพอสมควรครับถ้าไม่เข้าใจครับ ถ้าคิดแต่ว่าเลี้ยงเอาแต่เงิน เอาแต่ตังค์ ที่ได้มาจากช้าง ช้างค่อนข้างจะ ตกอันตกอับครับ นะครับ เนี่ยหัวรุ้งต้องตื่นมามาแล้วครับมาเลยช้างมารีบเอาไม้ ไม้ก็ได้ออกนะครับไม้ได้ออกได้ขึ้นรถ แต่ว่าถ้าช้าร้อน อารมณ์ทั้งคนทั้งช้างครับร้อนครับเกิดอาการก้าวร้าวครับ นะครับ เนี่ยน้ำน้ำโคลนน้ำ น้ำเทือกนะครับ ก็ได้เล่นครับ นี่คือวิถีชีวิตช้างใต้ช้างลักไม้ครับนะครับอยู่ กินเลี้ยงอยู่กับธรรมชาติครับเลี้ยงดูอยู่กับธรรมชาติครับ นะครับ โอ้ยเนี่ยครับขนาดอยู่บนคอนะครับ ตอนเช้าอุปสรรคมากมาย ดูครับ สภาพของผมตอนนี้ก็คือโอ้ย ต้องห้า ผ้าหรือว่าหมวกที่ว่าพกหัวปิดตาปิด หูได้ครับเพราะว่ารินไรตอนเช้าอากาศมันอับชื้นครับ มันกัดนะครับมันเกาะ เกาะกัดหูกัดตาครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า มา ไม่ได้พกหัวเลยครับไม่ได้ยุดครับต้องเอามือปัดอยู่ตลอดเวลาหรือว่าตัดกิ่งไม้ มาปัด หมดหัวครับอย่าให้รินไรตอมครับตอมอย่างนี้ไม่พอกัดกันครับ ก็ ถ้าคนไม่รักไม่ชอบไม่สู้จริงๆก็ พูดง่ายๆว่า งานทำโรงงาน หรือว่า อยู่ในห้องแอร์สบายกว่าเยอะเลยครับ เนี่ยครับต้องปักตัดกัดกีตีนทีบต้องลุยน้ำลุยโคลนฝนตกฟ้ารองก็ต้องฟ้าฝนฟ้าแดดครับ ได้อ๋อ ไปเอาไม้เราไป โอ้ย ใช่ ไม้ก็ลากพอประมาณครับ ลากพอกำลังที่จะ พาจูงลากได้ครับ ตอนใหญ่ก็ใส่ตอนเดียวตอน รถขนาดนี้ก็ใส่สองตอนตอนเล่ปริมาณครับเล่น้ำหนักเป็นหลักครับไม่ใช่ว่าเล่จำนวนไม้ครับ โอ้ย โอ้ย ไป กุยยก กุมยกไป กุมยก กุมยก ยกไป ยกโอ้ย ยก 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 ยกโอ้ย ได้วางได้ เออเอา รับ รับเรียด เรียด เรียดมันลงมันมันจางตั้งช่วงมึงย่อจางแล้วกูพลัดลงแล้วเลยใจมึงอยากเกรงกูแล้วตาจาง ก็ร้องแล้ว โอ้ย โอ้ยตายดินนี่ โอ้ยเจอเว้ย เจอเว้ย ว่าไม่การทีลูกเจอเว้ย โอ้ย พอได้ปล้ำกับวันวันกันไปไหนอ่ะนะ แล้วมึงเอามาจากนู้นมากินไม่ดีมาเอามา โอ้ย โอ้ยกดก้ม ไปสายกดก้ม โอ้ย สายกดก้ม สายเมีย สายสายสายไปสายกดก้มก้มรวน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  ก้มรวนเนี่ยช้างกว่าจะใช้ได้ครับต้องใช้เสียงต้องใช้พอตัวย่อยครับพลิกตัวลำบากก้มมาก้ม ก้มรวนมาก้มรวนมาก้มมาเมีย ถอยหลังก้มถอยก้มถอยถอยก้ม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  ถอยก้มได้ถอยตัวถอยก้ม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 มาก้ม ก้มก้มรวนมา ก้มรวนก้ม ว่าก้ม ก้มก้มเจ้าเจ้านะก้มมาก้ม ก้ม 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 เมื่อมาก้ม เมื่อมาเมื่อเมื่อ ได้บากได้ได้บอลช่วย เนี่ยครับต้อง ดึงไม้ดึงหัวให้เท้ากันถึงจะพวกโซ่ได้ครับถ้าไม่เท้ากันช้างมา น้ำหนักไม่ balance ก็หลากยาครับเดี๋ยวจะส่งผลต่อบา บาบวม เล็บสารพัดครับ ตำราคนเท้าคนแก่ซ่อนไว้ไอ้หมาโอ้ย ไอ้หมาโอ้ย ฮัลโหล โอ้ยกูเป้กระโถเข้ามา พังเอเชียครับพังเอเชีย สาวงามของช้างไอ้ถูกเชือกงามหมดครับพังเอเชีย เอา โอ้ เนี่ยมันไม่ได้ทำไรนะไอ้หมาโอ้ย เมื่อไอ้หมาโอ้ย โอ้ยเดี๋ยวโอ้ย เดี๋ยวโอ้ย โอ้ย จวดกระจวดทำไมเดิน เอา เอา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  เดี๋ยวเล็กเจ้าไปบอกๆเลยเลยลูก
โอ้นู่นไปไหน เอา
เอาเจ้าเอา วางเอาอ๋อ เอ๊ะ ทำไป ตามมีตามเกินดูเออแต่นักแต่หน้าได้มาได้กินยาไปวันๆได้กินในใจ ปลอมกันแน่ ครับพี่น้องเออ มาต้อยต้อย ว่าต้อยโอ้จังยกเลิกตา มันยื่นเฉยนี่จะลิ้นมัน เอา เออ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวเอ้ย เดี๋ยวเอ้ย ว่าเอ้ยมายัดกอกมันอ้อ มันทำท่าทำทางมาจะมัน เฮ้ย เวทกูมาจุบันนี้อย่างนี้อ่ะเฮ้ย เฮ้ย แม่เอ้ย แม่เอ้ย เฮ้ย เฮ้ยแม่เอ้ยมันทำอยู่อ่ะมันมวยดังเมียว้าเฮ้ย โอ้ยครับกินแล้วอยู่มั้ง
เดี๋ยวไปทำตรงนู้นไหนวะ
ฮะ
ไปทำนู้นเดี๋ยวผมพวกผมไปตามนั่งเป็นคนเป็นแถวเลย มาเอ็มมาเอ็มมา
ยกเลยนี่
เอ็มเมื่อ มาเอ็มมาเอ็มมาเอ็มเมื่อ
ทำได้ไหมทำเหมือน
มาเมื่อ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 
บอกอยู่นะมึงอยู่กับควานเขตไอ้แล้วไอ้มึง <coughs> ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่นักไม่ใช่หน้าเลยนะมาไม่นี่ ไปไปกว่าเอ้ย กว่าเอ้ย ไปกว่า เอ้ย ไม้กลิ้งไม้กลิ้งมาแล้วไม้กลิ้งมาแล้ว เอ้ย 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 ว่าในออสตาร์ทขยับขยื่นว่าชาวเส้นคลายไม่คลายนะพอ เก็ตเก็ตเหมยเหมยเหมือนคนกูไอ้การยกขึ้นว่าเจ้าเมื่อไงจางเออ ไม้พลิกแล้วคว้า คว้า พายคว้าพายคว้า คนละต้นก็ไปเล็ก ไม้เจเล็กเร่ง <laughs> กว่าไอ้มาเอ้ย กว่า กว่ามาเอ้ยเบื่อเอ้ยเบื่อเอ้ย กว่ามาเอ้ย กว่าไปลุงเล็กลุงเล็กไอ้ลูกกวม สองตอนมาละเดินต่างบนเนอะ กว่าเอ้ย ไปต่างบนเนอะ กว่าไอ้มาเอ้ย โอ้ย โอ้ย ย่อยได้หยกยางจางนี่ ไอ้มาเอ้ย ไปกว่า ไปกว่า ถอยไปกว่า ไปกว่าไปกว่าไปกว่า ถอยไปกว่า กว่ามาเอ็มเอ็ม กว่ามาเอ็มเอ้ย กว่ามาเอ็มเอ้ย กว่าเอ้ย ช้างก็ทำเรื่อยๆแบบนี้ครับแต่ว่าเรากระตุ้น ให้มันมีความ กระตือรือร้นขึ้นทางนี้ครับไม่งั้นชาไม่ต้องทำครับโอ้ย โอ้ย จ่ายเสียงก้มคู่ครับ ไม่เน้น แทงไม่เน้นทุบตีโอ้ย โอ้ย กล้องกล้อง กล้องผมนะครับกล้องของอื่นไม่รู้ครับกล้องของอื่นอาจจะขาดฐานเล็กฐานไรผมก็ไม่รู้ครับแต่ว่าเราก็เอา เลี้ยงแบบ ความรู้สึกของเราครับระหว่างช้างกับคนแต่ละเชือกครับ โอ้ย <coughs> หยิกปั๊มแทงปั๊มก็ไม่ไหวครับ จางตัวสองสามล้านสามสี่ล้านซื้อมาแทงไม่ไหวครับ คว้าคว้ามาเอ็ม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  ซื้อมาเลี้ยงด้วยความรักความชอบครับแต่ว่าถ้ามาทำร้ายกันมันวังไม่ดีกับเราไปกินทำร้ายเราก็ทุกข์กันมั่งครับธรรมดาครับคว้าเมื่อฝ่ายคว้าฝ่ายคว้าฝ่ายคว้ายื่นควางอยู่แล้ว คว้าเมื่อ มันทำให้ผ่าไม้ขึ้นไปถึงเลงได้ขึ้นรถก็บุญโก้แล้วครับไม่ต้องไปเร่งอะไรมากมายแต่จ่าเกินก่อนมัน เผื่อมันเนี่ยนิดนึงมันมีความพอดีโอ้ย นอนนอนปลายประเทศ โอ้ย เส้นยับเคลื่อนแล้วเส้นยับยับคลายเถิดปะนอนนอน นอนนอน
นักกันตรงนี้กัน
นอนนักไงขึ้นไปทับกิ่งเทียทับนี่เลยมั้ย
ครับนี่กัน ครับถึงกัน
เออ ทับเทีย เรื่องพี่ เนี่ยได้ช่วงซับกิ่งกันได้ก็กิ่งย่างของซับออกกับมันนักเกินครับซับทิ้งที่ไม่จ่ายงานไม่ได้ครับ เราประโยชน์ครับเอาไปครับ ช้างก็ได้พักในตัวครับเนี่ยครับ การทำงานครับ ฟังเอเชียทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ โนลูกกวมกับลูกกวม ลูกกวมก็ลุงเล็ก ไม่ว่างช้างดุ นี่ไม่ว่างช้างดูนี่ต้นตำรับเลยเดี๋ยวผมจะเล่าประวัติทีมงานไม่ว่างช้างดูให้ฟังนะครับ น้องเล็กครับ ธนวัฒน์เต็มบางบอนหรือบางบางบอนบางอ้อน น้องเล็กบวชพระอยู่ครับเพราะถ้าผมจะไม่ผิดถ้าผิดพลาด แล้วผิดพึ่งขานได้น้องเล็กเออ บวชพระอยู่ครับแล้วก็ช้าง ช้างอยู่ที่บ้านครับเอาไม่ได้ครับ น้องเล็กต้อง โยมผอโยมนาก็ไปนิมนต์ออกมาช่วยเอาช้างครับก็เลย ตั้งเป็น ทีมงานก็น้องเล็กครับไม่ว่างช้างดูครับเนี่ยครับที่มาของไม่ว่างช้างดูครับต้นตำรับก็คือน้องเล็กครับ น้องเล็ก น้องเล็กอ่าโอ้ ร้อนร้อนร้อน <laughs> น้องเล็กเขียนซ่าครับสุราษฎร์ธานีครับต้นตำรับไม่ว่างช้างดูครับทุกทีมงานเราเข้าได้หมดครับ เพราะเรา ตั้งเพื่อความบันเทิงเพื่อสนุกไม่ได้ เพื่อผลประโยชน์ไม่ได้แย่งชิงผลประโยชน์แต่อย่างใดกันนะครับพี่น้องกันต่างเพศครับทีมงานช้างครับ นั่นนั่นไอ้ยับละแล้วน้อยๆเร็ว หลุยอล้นเว้ย ตัวเลละทีตา อ๋อ ครับครับ ครับครับเนี่ยครับ อ่า อ่านหลวงหน้าครับ <laughs> อ่านหลวงหน้าครับนี่ครับนี่ครับคือพอพูดไปฮะว่าโอ้อวดโมกันนะครับคนมีประสบการณ์ก็คือเขาอ่านหลวงหน้าครับ ชัยชนะบางสิ่งบางอย่างก็ต้องได้มาด้วยการทำการบ้าน นักมวยเหมือนกันครับพรุ่งนี้จะชกกับ ยุ่งวัดราชาครับ ก็ก็ต้องเอาเทปวิดีโอ ไฟการชกกล้อง กล้อง ยุ่งมาดูครับว่า เข้าจังหวะไหนและจังหวะไหนมวยมัดมวยเข้ากับช้างก็เหมือนกันครับดูเหตุการณ์ว่าถ้าตรงนี้มีปัญหา สายท่อก็ต้องเปลี่ยนนะครับ ยาวไปก็ต้องต่อให้ ให้ไอ้ตัดไอ้สั้นยาวสั้นก็ตัดไอ้ยาวคือให้มีความพอดีครับนะครับ ตรงนี้บ้าทำท่าจะบวมจะลันก็ต้องเลื่อนครับ นะครับ นี่ครับ <coughs> พอเรามีความอบอุ่นใจนิดนึงนะครับเพราะว่าเราไม่ได้เดินด้วยตัวลำพังครับเรา มีคน ที่ ประสบการณ์เก่ากึบเก่ากึบนะครับคอยแนะนำนะถึงไม่มาด้วยตัวเองก็ ไปที่บ้านก็คอยบอกคอยกล่าวครับการผูกช้างพันธุ์พลือกันลกไม้พันธุ์พลือนะครับ แล้วก็ได้มีลุงเล็กกับอาต้มมาช่วย นะครับ มาช่วยอยู่อย่างใกล้ชิดครับมาช่วย